สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Eye of Tarot by Kanchariya นะคะ เรามาอัปเดตความรักความสัมพันธ์ของคุณต่อค่ะ มากันที่ราศีพฤศจิก พฤศจิกนะจ๊ะ ราศีพฤศจิกวันที่เท่าไหร่ วันที่ ยี่สิบสาม ตุลาถึง ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกา เป็นการดูดวงแบบตะวันตก เพราะฉะนั้นวันที่ไม่เหมือนของไทย วันที่อาจารย์วางไว้ใต้คลิปแล้วไปเช็คดูว่าเกิดราศีอะไร เกิดธาตุอะไรราศีอะไรนะคะ อาจารย์ไม่ได้มาตอบทุกคนนะจ๊ะหนูจ๋า เพราะฉะนั้นไปเช็คดูใต้คลิปค่ะ ใต้คลิป ใต้คลิป ไปเช็คใต้คลิป แล้วก็ เป็นการดูดวงแบบตะวันตก เพราะฉะนั้นวันที่ไม่เหมือนของไทยค่ะ เป็นการดูดวงทั่วๆไป เพราะฉะนั้นอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรือหน้าไพ่นี้อาจจะไม่ตรงกับใครเลยก็ได้นะคะ อย่าเอาการดูดวงนี้ไปตัดสินใจอะไรทั้งนั้นกับชีวิตของคุณมันคือ general reading นะจ๊ะ โอเคไหมนะจ๊ะ อ่า ขอไพ่หนึ่งใบเป็นพลังงานหลักก่อน อ่า อาจารย์มีข่าวฝากประชาสัมพันธ์นิดนึงนะคะ เปิดแล้วนะคะ คอร์สการเรียนการสอนดูไพ่ยิปซีแบบศาสตร์ตะวันตก วันที่ สิบเจ็ด มกรานี้ ถ้าใครสนใจ add ไลน์มาคุยค่ะ เรียนแค่วันเดียวนะคะ อ่า คุณต้องอ่านหนังสือเพื่อทำความเข้าใจกับไพ่แยกไพ่ให้เป็นและรู้ความหมายไพ่ ถ้าคุณไม่อ่านหนังสือมาและจำความหมายไพ่ไม่ได้ คุณคุณก็ตีไพ่ไม่ได้ เพราะฉะนั้นคุณต้องรู้ความหมายไพ่คุณถึงตีไพ่ได้ แล้วก็ถ้าคุณอ่านหนังสือมามันมีเวลาต้องสองเดือนสามเดือน ที่อาจารย์เปิดนานๆ เพื่อให้คุณได้อ่านหนังสือไพ่เจ็ดสิบแปดใบคุณต้องจำให้ได้ และต่อต่อไพ่หนึ่งใบมันมีความหมายในเรื่องของความรักของด้านของการงานการเงินคุณต้องตีออกมานะคะ เพราะฉะนั้นต้องเอาหนังสือไปอ่าน คือคุณอ่านนะจำไม่ได้หมดหรอกค่ะ แต่คุณต้องอ่านซ้ำไปซ้ำมา มีความตั้งใจรับรองว่าอ่านได้แน่ สวัสดีนะคะ ชาวส่อง สวัสดี เอฟ ซี สวัสดีสมาชิกท่านใหม่ๆที่กดติดตามรับชมรับฟังช่องนี้ ช่องนี้เป็นช่องแห่งสตรองนะคะ มีพลังงานบวกๆมาให้พวกคุณ ให้คุณต่อสู้กับปัญหาในด้านของความรัก อาจจะเจอความรักไม่ดีอย่างในกรณีของอาจารย์นี่อาจารย์เปิดแต่ความรักที่ไม่ดีนะคะ มันมีคลิปคนโสดด้วย มีคลิปความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนด้วย แต่ว่าอาจารย์มาเน้นๆอ่านที่ อ่านของความรักที่ค่อนข้างมีปัญหาพอจะได้ อาจจะชี้แนะเป็นแนวทาง ให้คุณได้ศึกษาให้คุณได้มองโลกกว้างๆก็เป็นไปได้ประมาณนั้นนะจ๊ะ ดูไว้เป็น guideline บอกแล้ว ดูไว้เป็น guideline ดูไว้เป็นบันเทิง ดูไว้เป็นขำๆ ดูเพราะไม่มีอะไรจะดูประมาณนั้นแหละ เออ แนวโน้มความสัมพันธ์ในอนาคตค่ะ มีคำถามมากมายที่มาถามอาจารย์ใต้คลิปก็มี มีคำถามที่ inbox ก็มีนะคะ มีเข้าไปดูในราศีตุลนะคะ ราศีตุลอาจารย์ตอบข้อซักถามไว้หลายข้อทีเดียวนะคะ เดี๋ยวอาจารย์จะทำคลิปขึ้นมาหนึ่งคลิป เพื่อตอบข้อซักถามในบางสิ่งบางอย่างที่คุณ คุณอาจจะบางคนนะคะ อาจจะอยากได้ที่ปรึกษาอาจารย์ไม่ได้เป็นที่ปรึกษาทางทางการแก้ปัญหานะคะ อาจารย์เป็นเป็นเป็นคนเปิดไพ่แล้วเห็นไพ่ว่าคุณเจออะไรมาบ้าง และคุณเจออะไรในสถานะไหน แต่อาจารย์ก็แค่ชี้แนะชี้นำเท่านั้นเอง ไม่ได้เป็นที่ปรึกษาปัญหาหัวใจ เพราะฉะนั้นเนี่ย อืมบางทีบางคนขอปรึกษาเนี่ย อาจารย์บอกตรงๆว่าก็ไม่ได้รับปรึกษานะคะ แค่เป็นไกด์ไลน์แค่ชี้แนะ อาจจะชี้แนะในส่วนที่อาจารย์เห็นในไพ่เท่านั้นนะจ๊ะ บางทีต้องขอโทษด้วยอาจารย์ไม่ได้มีเวลา ไม่ได้มีเวลาตอบอาจารย์ทำงานหลายอย่างมากๆ เพราะฉะนั้นต้องขออภัยในบางคนที่ที่ที่ไม่สามารถคุยได้นานๆนะคะ อาจารย์มีงานเยอะจริงๆ เพราะ อ่า อ่ะเปิดไพ่กันค่ะ อาจารย์เวลาอาจารย์เห็นในไพ่อาจารย์ถึงจะชี้แนะได้ว่าคุณเจออะไรปัญหาแบบไหนเป็นยังไง อาจารย์จะชี้แนะตามไพ่ที่ไพ่แนะนำมานะจ๊ะ โอเค ไพ่ใบแรกของคุณค่ะ ราศีพฤศจิกนะคะ ราศีพฤศจิก ไพ่ใบแรกหนึ่งใบเป็นพลังงานหลักแล้วก็ความรักของคุณห้าใบ ถ้าเจออะไรที่ต้องระวังอาจารย์จะเตือน ถ้าไม่เจอก็ไม่ได้เตือนบางทีมันอ่านไม่หมดเพราะหน้าไพ่ที่เปิดขึ้นมามันเยอะมาก มันมีความหมายมากมายก่ายกองที่มันสามารถตีได้ แต่อาจารย์อ่านไม่หมด อาจารย์จะเน้นๆไปในเรื่องของความรักนะคะ เพราะว่าบางคนเจอความรักที่มันแย่ก็ทำให้การงานแย่จิตใจแย่ไปด้วย โอเคไหมอ่าไพ่ใบแรกของคุณค่ะ ได้ Wheel of Fortune ค่ะ พิจิก Wheel of Fortune เป็นไพ่ที่ดีทีเดียวในไพ่ Major Arcana นะคะ ไพ่นี้เป็นไพ่แห่งกงล้อแห่งโชคชะตา กงล้อแห่งโชคชะตานี้จะพัดพาหรือหมุนไปทางไหนก็แล้วแต่บุญแต่กรรมที่คุณทำไว้ เพราะฉะนั้นเขาเรียกว่าไพ่แห่งกรรม เป็นไปตามกรรม มนุษย์ย่อมเป็นไปตามกรรมประมาณนั้น ถ้าคุณทำกรรมดีก็จะไปในพัดพาไปในสิ่งที่ดี ถ้าคุณทำกรรมไม่ดี ไพ่หรือชะตาของคุณก็จะพัดพาไปในสิ่งไม่ดี โอเคไหม แต่ Wheel of Fortune ส่วนใหญ่ในประสบการณ์ของอาจารย์ที่เปิดมา มันเป็นการเปลี่ยนแปลงในโชคชะตาของคุณ ซึ่งมันเหนือการควบคุมของเรา แต่ส่วนใหญ่จะพัดพาในสิ่งที่ดีๆ เพราะว่าไพ่แห่ง Wheel of Fortune เป็นจักรวาล ในกรณีบางคนอาจารย์มองเห็นว่าในกรณีบางคนคุณอาจจะได้งานใหม่ก็ได้นะคะ เป็นลักษณะของการได้งานใหม่หรือได้โชคลาภเกี่ยวกับการงาน เกี่ยวกับความรักใหม่ๆ อาจจะไปเจอคู่ที่มีกระตังก็ได้นะคะ ไปเรื่องการเริ่มต้นกับชีวิตใหม่ๆ ไพ่ใบนี้ลักษณะของการเริ่มต้น ไพ่แห่งความเริ่ม ไพ่แห่งการเริ่มต้นนะคะ เป็นไพ่หมายเลขสิบของ Major Arcana บางสิ่งบางอย่างมันได้สิ้นสุดลงและเกิดการเปลี่ยนแปลงขึ้น มันเป็นไปตามกลไกของเวลานะคะ ว่าจะมี ขอโทษค่ะ เป็นไปตามกลไกของเวลาคืออะไร ลักษณะของคนเราชีวิตมีขึ้นมีลงถูกไหม ชีวิตของคนเรามีขึ้นมีลง แต่ส่วนใหญ่กลไกของเวลาไพ่ใบนี้เป็นเรียกว่าจักรวาลจะหมุนสิ่งดีๆมาให้คุณนะนะ เพราะอาจารย์มองในไพ่แล้วมันน่าจะเป็นสิ่งที่ดี เดี๋ยวอาจารย์จะดูอีกทีหนึ่งว่ามันจะหมุนอะไรให้คุณในด้านของอะไรบ้าง แต่ในความรักมันดีทีเดียวเลยจะบอกให้ มันค่อนข้างดีนะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวอาจารย์จะเปิดควบคู่ออกไปว่าไพ่ใบนี้จะหมุนอะไรมาให้คุณนะคะ อ่า บางคน ขอ ขอดูนะคะ ขอดู ขอดู แต่ถ้าไพ่ขึ้นมาเป็นพลังงานหลักแบบนี้มันดีนะคะ แต่อาจารย์จะตีความหมายให้ทั่วๆไป พอไพ่ดีก็เลยตีให้นานไปหน่อยไพ่ใบเดียวนี่แหละ ตีได้เยอะทีเดียว ความสำเร็จ โอเคค่ะ ไพ่ถ้าในในพูดถึงในแง่ของการงานก่อนนะคะ การงานหรือเป็นไพ่ไพ่หมายเลขนี้เป็นไพ่แห่งโชคลาภทรัพย์สินและที่ดินคุณอาจจะปลูกได้ที่ดินใหม่ได้ปลูกบ้านใหม่ โชคดีกำลังมาเยือน อาจจะได้งานใหม่ที่ดีกว่าเก่า ถ้าบางคนสมมติว่าบางคนตกงานไป และไปสอบได้งานจะได้งานใหม่ที่ดีนะคะ ไพ่ใบนี้เป็นสิ่งที่ดีทีเดียว การงานที่สามารถที่จะ ทำให้คุณสำเร็จรุ่ร่วงไปได้กงร้อนนี่ดีค่ะ แล้วขึ้นมาประกบกับการงานด้วยแล้วเนี่ย ค่อนข้างจะงานที่คุณได้รับใหม่ๆ หรือที่คุณได้รับมอบหมายมาเนี่ย จะดีทีเดียวนะคะ หรืออาจจะได้โชคลาภเป็นมรดกเป็นทรัพย์สินเป็นที่ดินก็เป็นไปได้นะคะอืมทำอะไรก็ทำแล้วรวยอ่ะไพ่ใบนี้เป็นไพ่แห่งทำแล้วรวย ถ้าคนที่ขายที่ขายทาง ถ้าเป็นคนที่เป็นนายหน้าขายที่ยิ่งดีกันใหญ่ จะขายที่ได้ได้เงินก้อนโตในทีเดียว ถ้าในด้านของความรักล่ะ คุณอาจจะเข้าไปอยู่ในความรักที่เป็น third party กับใครเขาหรือเปล่าจ๊ะกงล้อนี้หมุนให้คุณไปเจอกับคนที่เจอในชาติอดีต เป็น third party ด้วยแหละ เพราะคุณเองอาจจะมีเจ้าของแล้วหรือเปล่าจ๊ะพิจิก third party คุณอาจจะกลับไปบ้านเก่า อาจจะเจอเพื่อนเก่าๆ อาจจะไปปิ้งปังปิ้งปังกันขึ้นมานะจ๊ะ ประมาณนั้น เป็นลักษณะของหรือในความสัมพันธ์ที่คุณอาจจะได้ไปเจอใคร แต่ในความสัมพันธ์ที่คุณถือไว้ในมือ อาจจะมีคนถึงสองคนสามคนขึ้นไป เพราะฉะนั้นทางพลันมาบอกว่าคุณจะเกิดการเปลี่ยนแปลงในชีวิต ในด้านของการงาน ในด้านของชีวิต ในด้านของความรักนะจ๊ะ คนรักเก่าจะกลับมาไหม หรือการสับราง ระวังการสับรางด้วยนะจ๊ะ รถไฟจะชนกันระวังด้วยนะจ๊ะ ถ้ามีช้อยเยอะๆนะจ๊ะพิจิกจ๋า ถ้าไม่เป็นคุณก็อาจจะเป็นเขาก็ได้ King of Pentacles คุณถือใครไว้ในมือคุณเป็นคนค่อนข้างเจ้าชู้หรือเปล่า พฤศจิกเป็นราศีที่ค่อนข้างจะ friendly กับเจ้าชู้มันใกล้ๆกันใช่ป่ะ ประมาณนั้นแหละ ประมาณเป็นคนที่ละมุน เป็นคนที่พูดจาแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะปากมีเสน่ห์ ปากมีเสน่ห์เวลาถ้าเป็นผู้ชายเขาเรียกว่าไปไหนก็เจอนารีอุปถัมภ์อ่าถ้าเป็นผู้หญิงก็อาจจะเจอผู้ชายอุปถัมภ์ก็เป็นได้เพราะปากดีอ่ะเป็นคนที่ปากดีพูดจาดีคนก็รักใคร่ให้ความช่วยเหลือจุนเจือประมาณนั้นและคุณเป็นคนที่ดูแลคนอื่นได้ดีความรักนี่โรแมนติกโรแมนติกเลยจ้ะคนเก่าคนไกลหรือใครเข้ามาในชีวิตของคุณจ้ะตอนนี้ มีใครเข้ามาในชีวิตหรือเปล่า The Sun ว้าวเป็นความรักที่ตอนนี้ดูมีความสุขมีความสุขกับความชัดเจนหรือบางสิ่งบางอย่างแต่ไพ่ยังเตือนว่าตัดสินใจดีๆกับความรักครั้งนี้นะ ความสุขที่คุณเห็นอาจจะเป็นแค่ความสุขจอมปลอมก็ได้นะจ๊ะเพราะว่าความสุขที่คุณเห็นบางครั้งในความสุขนี้ลองตัดสินใจดีๆเพราะว่า The Hermit ลักษณะของคนที่ต้องคิดกับความสัมพันธ์นี้ถ้าคุณมีความสัมพันธ์กับใครที่เป็นรักซ้อนแน่ใจไหมว่าความสัมพันธ์นี้มันจะยั่งยืนถาวรและไปได้ ตัดสินใจดีๆ The Hermit มาบอกแบบนั้นคุณอาจจะคุยกับคนธาตุดินพฤษภกันมังกรธนู อ่า <coughs> ราศีกันกรกฎ กุม เมถุนอ่ามีนแล้วก็สิงห์ค่ะหรือคุยกับใครก็ได้อยากคุยกับใครก็คุยไปเลยจ้ะ แล้วก็น้ำกรกฎมีนพฤศจิก ในความสัมพันธ์เนี้ยไพ่บอกว่าให้ตัดสินใจคิดดีๆก่อนค่ะก่อนที่จะตัดสินใจทำอะไรลงไปมันเป็นความสุขก็จริงแต่เป็นความสุขที่จีรังยั่งยืนหรือไม่ใจคุณรู้พฤศจิก จะไม่ลงลึกไปกว่านี้จ้ะ <laughs> เห็นแล้วไม่อยากลงลึก อ่ะ คนที่คุณรักเขารู้สึกยังไง The Star The Fool The Chariot The Emperor The Empress แล้วก็ เจ็ดดาบ คนที่คุณคุยคนนี้คุณในความสัมพันธ์นี้คุณอาจจะไปปลูกสร้างความสัมพันธ์ใหม่กับใครเขาคนคนนี้ยังเป็น The Fool แล้วก็เป็นเด็กกว่าคุณไหมคะ เป็นเด็กค่อนข้างเก่งทีเดียวมีความรับผิดชอบมากเป็นแม่คนแล้วไหมระวังความสัมพันธ์ใดๆก็ตามคนคนนี้คนเป็นคนที่ค่อนข้างจะมีบริวารเยอะเป็นคุณนายชี้นิ้วสั่งเลยอาจจะมีหน้าที่การงานที่ดีดูดีมีชาติตระกูลมีสตังค์ดูร่ำรวยเงินทองแต่คนคนนี้ค่อนข้างเป็นคนชอบเอาชนะนะจ๊ะระวังและเขาก็อาจจะไม่ซื่อสัตย์กับคุณเช่นเดียวกับที่คุณไม่ซื่อสัตย์กับคนเก่านั่นแหละหรือเขาไม่ไว้ใจคุณเป็นการลักษณะของการที่ไม่ไว้ใจซึ่งกันและกันไม่แน่ใจในตัวตนไม่แน่ใจในอาการไม่แน่ใจในคำพูดพูดอย่างทำอย่างพูดอย่างคิดอย่างคนคนนี้ นะจ๊ะระวังให้ดีนะจ๊ะ เขามีครอบครัวแล้วหรือคุณเองก็มีครอบครัวแล้วหรือต่างคนต่างมีครอบครัวจ๊ะหน้าที่การงานมั่นคงชีวิตดีดีคนคนนี้มีสตังค์ด้วยล่ะเออประมาณนั้นน่ะ เขากำลังเริ่มมองความสัมพันธ์แล้วว่าความสัมพันธ์นี้มันจะไปได้ดีไหมมันจะพัฒนาไปได้ไหมมันเป็นความสัมพันธ์ที่เป็นความรักเป็นความรุ่มหลงหรือเป็นอะไรกันจ๊ะอืม แนวโน้มความสัมพันธ์ในอนาคตค่ะแนวโน้มคือลักษณะของ Page of Swords Page of Pentacles ห้าถ้วยแล้วก็ Strength แล้วก็ The Moon ระวังการแทงข้างหลังทะลุหัวใจด้วยค่ะมีการสืบการส่องการเฝ้ามองพฤติกรรมกันอยู่โดยที่อาจจะยังไม่ไว้ใจซึ่งกันและกันคนที่คุณชอบเขาอาจจะเด็กกว่าคุณก็ได้เป็นลักษณะของเด็กกับผู้ใหญ่ใครเป็นผู้ใหญ่ใครเป็นเด็กก็ไม่รู้ระวังความรักที่ต้องเสียใจหรือความรักที่ต้องอดทนจ้ะความรักที่ต้องปรับตัวต้องอดทนวางแผนชีวิตดีๆนะจ๊ะเพราะความรักนี้อาจจะอยู่ไม่นานนะจ๊ะ แต่ความรักนี้มันมีมันมีมันมีความรักเข้ามาอยู่แล้วมันมีธุรกิจงานการที่ต้องติดต่อประสานงานกันด้วยแหละ ประมาณว่าได้แฟนเขาเอื้อเขาอาจจะเกื้อหนุนเรานี่คุณได้คนคนนี้เขาอาจจะเกื้อหนุนคุณในด้านของการงานการเงินหรือ ให้คำชี้แนะเกี่ยวกับการงานก็เป็นไปได้แต่ว่าไม่มีความปลอดภัยระวังความรับ ความรักที่อยู่ในที่ลับๆระวังโลกจะรู้ค่ะระวังคนทั้งหมู่บ้านจะลือกันไประวังคนทั้งอำเภอจะรู้ประมาณว่าคุณรู้กันทั้งอำเภอทั้งหมู่บ้านทั้งจังหวัดระวังด้วย มีคนนินทาว่าร้ายคุณน่ะเพราะฉะนั้นใจเย็นๆในความสัมพันธ์นะจ๊ะถ้าคนที่เข้าไปอยู่ในความสัมพันธ์ซ้อนกับใครระวังไพ่มาเตือนว่าให้อยู่ในศีลในธรรมดีกว่าไหมในบางสิ่งบางอย่างถ้ามันไม่ถูกที่ถูกทางถูกเวลาหรือถูกคนชีวิตคุณจะไม่มีความสุขนะจ๊ะ พิจิก เขาคิดยังไงกับคุณคะ เขาขี้น้อยใจคิดมากเซนซิทีฟสูงเขาไม่เลือก เขาไม่เลือกตัดสินใจด้วยแหละ ปัญหาเยอะความรักครั้งนี้มีทั้งปัญหามีทั้งอุปสรรค มีความรักอยู่ก็จริงคือบางคนนะคะมีความรักก็จริงนะคะแต่ว่ามันไม่ชัดเจนความรักที่ไม่แน่ใจว่ามันจะอยู่กันไปได้หรือเปล่าคุณอาจจะไปคุยกับคนที่เขาเป็นคนที่รักษากฎหมาย อ่าคนที่เป็นรับราชการรักษากฎหมายคนที่มีความยุติธรรม เขาไม่เลือกตัดสินใจเขารู้ว่าความสัมพันธ์นี้ค่อนข้างจะมี อุปสรรคเยอะแต่เขารักคุณเขาบอกว่าเขารักคุณแต่ความรักครั้งนี้ก็เป็นความรักที่ไม่สดใสสักเท่าไหร่ปิดบังซ่อนเร้นบอกใครก็บ่ได้อ่ะ คุณรักคิดยังไงกับเขาคะ คุณนิ่งๆเฉยๆคุณยังไม่รู้จะทำยังไงคุณมีเก้าถ้วยคุณมีช้อยเยอะทีเดียวคุณไม่เลือกด้วยแหละชอบไหมชอบรู้สึกดีด้วยไหมรู้สึกดีด้วยและคุณใช้ความชาญฉลาดของคุณในความสัมพันธ์นี้ค่ะระวังเจอสิบดาบทะลุหัวใจนะคะคุณคิดว่าคุณฉลาดระวังคู่ต่อสู้ของคุณหรือคนที่คุณรักเขาอาจจะฉลาดกว่าคุณก็ได้นะจ๊ะพิจิกจ๋า คนรักอาจจะไปเจอที่บ้านที่บ้านเก่าบ้านเกิดบ้านแก่ หรือคนเก่าๆกำลังจะหวนคืนกลับมาความรักครั้งนี้มันจะทำให้คุณเจอสิบดาบ อืมระวังให้ดี ความรักที่คุณคิดว่าคุณฉลาดกว่าใครความรักที่คุณคิดว่าคุณมีตัวเลือกเยอะหรือความรักที่คุณคิดว่าคุณเหนือเถือบถือไพ่เหนือกว่าเนี่ยระวังให้ดีนะจ๊ะเตือนนะจ๊ะ วันนี้เห็นอะไรในไพ่มากมายแต่เตือนไม่หมดหรอก เอ่อ ให้คุณคิดดีๆในความสัมพันธ์ไพ่เป็นไวเวอร์ซ่าได้เช่นเดียวกันถ้าไม่เป็นคุณก็เป็นเขานะคะไม่ใช่อาจจะเป็นสลับกันได้เช่นเดียวกันไหนดูซิ ความสัมพันธ์ของคนบางคนที่เบรกกันไปแล้วที่ไม่พูดไม่คุยกันที่นิ่งเฉยใส่กันจะมีโอกาสกลับมาได้ไหมคะ มีคนหันหลังไปแล้วมีความเสียใจอยู่ตรงนี้มีความเสียใจเสียดายเสียความรู้สึกแต่มีคนที่ไม่เลือกหรือความรักนี้อาจจะเป็นแค่ความเพ้อฝันไปวันๆก็ได้รักนี้อาจจะไม่ในทางสังคมหรือในทางปฏิบัติจริงๆรักนี้อาจจะไม่มีอยู่จริงค่ะมันเป็นความรักที่รู้กันอยู่สองคนคบกันอยู่สองคนคุยกันอยู่สองคน มันทำให้เครียด เพราะว่าในความสัมพันธ์อาจารย์มองว่ามันมีใครสักคนหรือต่างคนต่างมีครอบครัวแล้วแน่ๆเลย ฟันธง ฟันทิ้ง ฟันธงเสร็จแล้วฟันทิ้งเลยได้แล้วทิ้งด้วยล่ะ ระวังนะจ๊ะสามดาบจริงๆมันเป็นความเจ็บ เพราะฉะนั้นถ้าคุณเข้าไปอยู่ในความสัมพันธ์ที่ไปเจอคนมีเจ้าของแล้วอย่าไปเชื่อเขามากนะจ๊ะ ไม่ว่าคุณหรือเขา คำพูดไม่น่าจะเชื่อถือได้ นะจ๊ะ เขาอยากให้ความสัมพันธ์นี้เป็นแบบไหนคะเขาอยากให้ความสัมพันธ์นี้เป็นแบบไหน Six of Cups ค่ะคนรักเก่าพลังงานของคนเก่าเข้ามามีบทบาทอิทธิพลกับความรู้สึกของเขามาก The Empress ผู้หญิงคนนี้เป็นเพศแม่เหรอ เขาอาจจะมีความสัมพันธ์ที่ เขาไม่อยากอยู่กับตรงนี้แล้วเขาบอกว่าเขากลัว ความกลัว ความเครียดอยู่เหนือจิตใจการเฝ้ารอคอย คุณเด็กกว่าเขาหรือเขาเด็กกว่าคุณ มีเด็กเข้ามาขอ ความสัมพันธ์ที่มัน ระวังคนเป็นผู้หญิงระวังตั้งครรภ์ด้วยนะคะถ้าเป็นผู้ชายระวังไปทำเขาตั้งครรภ์หรือระวังคนที่เป็นผู้หญิงระวังแฟนคุณไปทำใครตั้งครรภ์ด้วย การเริ่มต้นใหม่กับใครบางคนทั้งทั้งที่มีเจ้าของแล้วซึ่งก็ไม่ได้ทิ้งจากคนเดิมไปคนเดิมก็ไม่ทิ้งคนใหม่ก็จะเอาด้วยแหละจ้ะ อืมอาจจะไปเจอกับคนรักเก่าที่หวนหวนคืนกลับมาหรือไปเจอคนรักที่บ้านเก่าบ้านเกิดบ้านแกอย่างนั้นก็ได้ คุณล่ะมีคนใหม่ไหม คุณอยากได้ความชัดเจนกับความสัมพันธ์นี้ คุณเป็นคนขี้หึงขี้หวงเนาะ คุณอยากส่งข้อความหา แต่ความขี้หึงขี้หวงนั้นคุณชาญฉลาดค่ะ คุณใช้คำพูดประเร้าประโลม คุณไปแอบสืบแอบส่องใครเขา คุณมีคนเข้ามานะเป็นเด็กกว่า นะจ๊ะ ซ้อนเยอะเลยจ้ะพฤศจิก คุณหรือเขาหรือเขาเนี่ยมีคนที่ซ้อนเข้ามาเยอะมันไม่สองแล้วจ้ะ มันไม่สี่ มันไม่สองสิ มันเป็นสามสี่ห้าเลยด้วย ใช้เยอะทีเดียว ความสัมพันธ์ที่ไม่ได้ความชัดเจน คุณเป็นคนที่ชอบความชัดเจนค่ะ คุณอยาก control คนอื่น แต่คุณไม่ให้คนอื่น control คุณค่ะ คุณอยากได้ความชัดเจนจากคนอื่น แต่คุณก็ไม่ได้ให้ความชัดเจน กับใคร อืม ประมาณนั้น เขาฝากบอกคุณห้าใบ เขาบอกเขารักคุณนะ แต่ความรักนี้มันมาเร็วมักจะไปเร็ว คุณเจอเด็กเอาแต่ใจไหม คนที่คุณคบ ผู้หญิงนี่เงามืดค่ะ เขาไม่ซื่อ เขากลัวคุณไม่ซื่อกับเขา คุณก็กลัว ต่างคนต่างกลัวซึ่งกันและกัน คุณอยากให้ความสัมพันธ์ที่คุณ control เอง แต่เขาก็อยาก control ความสัมพันธ์ คุณเป็น Emperor เขาเป็น Empress เพราะฉะนั้นคุณสองคนไม่ธรรมดาทั้งคู่ อยู่กันยากเหมือนกันเนาะ แต่ระวังความรักที่เป็นที่ลับๆจะถูกเปิดเผย ความรักแบบนี้มันเจ็บใช่ไหม มันต้องแบกใช่ไหม การทำอะไรลับหลังคน คนที่เป็นเจ้าของมันก็ทุกข์แบบนี้ใช่ไหม และความสัมพันธ์นี้มันไปได้แบบไม่มีทิศทาง ไม่สามารถ ไม่สามารถให้ความชัดเจนได้ ไม่สามารถลงเอยได้ ไม่สามารถบอกใครได้ว่าฉันคบกันคุยกัน หรือไม่สามารถบอกใครได้ว่านี่แฟนฉันประมาณนั้น ระวังนะจ๊ะ บางทีมันอาจจะไม่ใช่ความรักก็ได้ มันแค่ความรุ่มหลง หน้ามืดตามัวไปแป๊บเดียวอะไรอย่างงี้ก็ได้นะจ๊ะ อ่ะ คุณล่ะ ฝากบอกเขาห้าใบดิ คุณละมุนทีเดียว คุณรักเขา นำถ้วยไปให้เขา แต่คุณไม่ได้อยากลงเอยกับเขาหรอกค่ะ คุณไม่สามารถให้ความมั่นคงในด้านของครอบครัว คุณอยากได้เงินและผลประโยชน์จากเขา คุณทำไม่ได้ จริง จริง คุณมีคนของคุณแล้วแน่ๆ พฤศจิก ถ้าไม่ใช่คุณก็เขานะ ความรักครั้งนี้มันมีผลประโยชน์เงินทอง เกื้อหนุนกันด้วยการเปย์การ support ในเรื่องของจิตใจหรือการงาน หรือมันมีอะไรที่เกื้อหนุนกัน คุณก็รู้เขาก็รู้ อาจารย์ก็รู้ แต่ไม่อยากพูดเยอะ <laughs> อาจารย์อะไรวะเนี่ย <laughs> พูดแค่นี้พอ อย่าพูดเยอะ อืม ไม่อยากก้าวร่วงเยอะนะจ๊ะ อืม ประมาณนั้น อ่ะ ยังไงต่อเนี่ย อ่ะ แล้วคุณ อ่ะ ต่อสิ คุณเองน่ะ คุณยังเป็น The Fool ค่ะ คุณเป็นลักษณะของความรัก คือถ้าคุณเป็นผู้ชายนะ ถ้าคุณเป็นผู้ชาย คุณก็เป็น The Fool ที่คุณไม่สามารถจะลงเอยกับใครได้หรอก คุณอยากได้ความรักที่เล่นๆ เที่ยวๆไปเรื่อย เล่นไปเรื่อย มีผลประโยชน์ มีเงินทองมาเกี่ยวข้อง แต่ว่าคุณไม่ได้จริงใจ คุณไม่ได้คิดจะลงเอยกับเขา คุณไม่ได้คิดจะตบตาแต่งจะเอาเขาเป็นเมียออกนอกหน้านอกตา ถ้าเป็นผู้ชาย ถ้าไพ่ราศีพฤศจิกนี่เป็นผู้หญิง ถ้าเป็นผู้หญิงคุณเองเนี่ย คุณอยากได้ความมั่นคง คุณก็จะไม่ได้จากคนคนนั้นหรอก จริงๆ อ่ะ ขอไพ่แนะนำห้าใบค่ะ ระวังการทะเลาะ ระวังการทะเลาะการเฝ้ารอรออะไรจ๊ะรออะไรรอความรักที่มีความสุขรอการพูดคุยรอการรอการเคลียร์ปัญหาคาใจรอการเริ่มต้นใหม่อีกครั้งรอการกลับมา อาจารย์มองว่าในความสัมพันธ์ของคนบางคนนะมีการทะเลาะกันยังไม่ได้ไปไหนจากการไกลหรอกมีการทะเลาะกันมีความไม่เข้าใจกันเพราะฉะนั้น แล้วก็ ไพ่มันมีหลายประเด็นมาก คนที่มีเจ้าของแล้วนะอ่ะประเด็นก่อนหนึ่งประเด็นคนที่มีครอบครัวถ้าพฤศจิกมีครอบครัวแล้ว ความรักของคุณครั้งนี้ที่คุณไปมีกิ๊กเนี่ยเขาเรียกกิ๊กมีกิ๊กมีกิ๊กหรือไปแอบซ่อนไข่ไว้เนี่ย ไพ่บอกว่าคิดดีๆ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 มันควรจะเป็นความรักหรือความ รุ่มหลงกันแน่คิดดีๆว่าคุณควรจะเดินหน้าไปหรือหยุดอยู่ตรงนี้คิดดีๆว่าคุณควรจะเริ่มต้นความสัมพันธ์กับเขาคนนั้นจริงๆเหรอคิดดีๆจริงนะ อาจารย์ย้ำหนักมากเพราะว่าคุณให้คิดดีๆ มันจะความรุ่มหลงหรือความรักมันไม่ใช่ความรักมันเป็นความรู้สึกดีๆแล้วก็มันเป็นของใหม่กุ๊กกุ๊กกิ๊กกิ๊กกระหนุ่งกระหนิงแต่ถ้าบางคนถ้าพฤศจิกโสดและคุณเข้าไปอยู่ในความสัมพันธ์ที่คนคนนั้นของคุณเขามีครอบครัวแล้ว ก็ คิดดีๆเช่นเดียวกันเพราะความเพราะความรู้เพราะอาจารย์มองว่าไพ่ใบนี้มันเป็นความสุขชั่วแป๊บเดียวมันไม่ได้เป็นความสุขที่สามารถแต่งงานมีครอบครัวอยู่กินกันยันแก่จันเฒ่าถือไม้ทองถือไม้เท้ายอดทองกระบองยอดเพชรได้มันเป็นแค่ความสัมพันธ์ที่ผ่านมาแล้วก็ผ่านไป คิดดีๆนะคะถ้าต่างคนต่างมีครอบครัวก็คิดดีๆเช่นเดียวกัน ศีลธรรมอันดีงามค่ะความถูกต้องศีลธรรม เพราะฉะนั้นเนี่ยทั้งสามสถานะที่อาจารย์บอกมาไม่ว่าใครจะมีเจ้าของแล้ว ความสัมพันธ์นี้ มันมีแต่เจ็บกับเจ็บเจ็บที่หนึ่งคือคุณเจ็บที่สองคือเขาเจ็บที่สามคือคนของคุณเจ็บที่สี่คือคนของเขาสี่คนที่ต้องเจ็บกับการกระทำของคุณสองคนเพราะฉะนั้นคิดดีๆจ้ะพฤศจิก อย่าลืมกดไลค์กดแชร์อย่าลืมกดติดตามอย่าลืมคอมเมนต์ใต้ description box อย่าลืมดูดวงส่วนตัว add ไลน์มาค่ะ แอส ไอ เอ เอฟ อี ศูนย์ สาม สอง เก้า วาย แล้วมันจะมีกระดิ่งกิ้งกิ้งเนี่ยตรงเนี้ยมันจะมีกระดิ่งนะจ๊ะจะมีกระดิ่งแจ้งเตือนนะจ๊ะตรงเนี้ยตรงเนี้ยตรงคลิปเนี่ยเออมันจะมีกระดิ่งลูกกลมๆนะกระดิ่งอาจารย์น่ารักนะจ๊ะเพราะฉะนั้นคุณกดกระดิ่งไว้มันก็จะแจ้งเตือนเวลามีคลิปมามันอยู่ตรงไหนนอกกระดิ่งนี่เดี๋ยวนะ เวลาเวลาการแจ้งเตือนคุณจะไม่พลาดคลิปใดๆของอาจารย์เลยจะได้มามาถามว่าคลิปนี้มาหรือยังคลิปโน้นมาหรือยังเดี๋ยวตีเลยเป็นแฟนคลับยังไงถึงไม่เห็นว่ามันมีคลิปเข้ามาแล้ว <laughs> นี่นี่นี่อาจารย์จะบอกว่านี่นี่ตรงนี้มันมีกระดิ่งนี่นี่นี่เออเนี่ยมันมีกระดิ่งอยู่ตรงโทรศัพท์คุณเนี่ยเนี่ยตรงเนี้ยคุณก็กดที่กระดิ่งกิ้งกิ้งของอาจารย์สวยด้วยน่ารักเป็นสีทองเลยมองให้มันเป็นสีทองเข้าใจปะเพราะฉะนั้นกดแล้วมันจะแจ้งเตือนทุกครั้งเวลาอาจารย์อัพคลิปนะจ๊ะหนูจ๋าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ตอบแล้วใช่ไหมโอเคแล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ